สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ช่วงเว้าพื้นคน
เริ่มแล้ว
แล้วพี่เขากลับมาเอาทั้งพี่ปล่อยน้ำไปพุ่น
สวัสดีครับลูกสาว
เขาปล่อยน้
แซ่บหรือหิวลูก
บางทีก็คิดว่าเขาเป็นแม่ห่างแม่หมา
หิวเลยกระเสียบ
ถ่ายคลิปอยู่แล้วนี่
จ้างอยากลงลงไปเลย
ง่วงเลยดิ
เป็นยังไงเป็นยังไงสุดยอดบ่
จะลงลงไปเลย
เป็นยังไงสุดยอดบ่ถามตรงๆตอบตรงๆเนี่ยแม่เมื่อยบ่อีหลารับนะเมื่อยบ่เมื่อยบ่
เมื่อยค่ะ
ผู้ใดเอิ้นรับกันแน่ผู้ใดหิวกันแน่
นี่ผู้นี้ล้
น่าเกลียดนี่พี่น้อง
น่าคือครับ
มานางกินข้าวมาเรื่องเจ้าของ
แซ่บสดอีกแถแม่ใหญ่
เบิ้งนี่นี่สิมีเศรษฐีอยู่ประมาณ3คนเด้อเบิ้งออร่าเด้อพี่น้องแต่ละคนเบิ้งออร่ามีอยู่มันสิมีอยู่คนหนึงมีออร่าหลายแห่ง
ผู้ใด
หารกันเด้อผู้ใดถือรางวัลที่หนึ่งอะ
เอา
อ๋อมันคนบางแม่นคนบางเศร้านี่บ่นี่คือคนละคน ไปใส่กะฮักแพงฮักแพงฮักแพงว่าซั่นอันผู้ใดก็ห้องหาฮักแพงจะถามว่าบ่ตุ้ยอยู่ไสนะลูกว่าซั่นแหน่แค่ทางผ่านนั้นเรา
แต่ละผมอันไปเออ
กินลูกกินกินข้าวกินข้าวไง
มีซ่อนให้บ่ไอ้ซ่อนเขาอยู่ในอันโอ้ยสอมเขาอยู่หลังรถไปเอามาให้อัน
เราอีกที่หนึ่งใช่ไหมเนี่ย
อยู่ไหนนะ
ใช่ไหมแม่เราเหลืออีกที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่จ้า
แล้วทีนี้พวกเองก็ค่อยๆคลานไปใช่ไหมก็ไม่ไหวตรงไหนก็หลับตรงนั้นใช่ไหม
ครับเป็น3 กิโลเท่านั้น
แม่ไป3 กิโลนอนเหรอ
หอนมื้อเศร้า
ตาเหลือกตาลาดอีกวันนี้
อยู่ในกระเป๋าแดงหลังรถ
นี่พี่น้อง
ครับรถตาตีตาลาเลย
มันไกลมากเลยนะมัน400
460จ้ะเข้าไปกรุงเทพเลยนะจ๊ะพี่น้องครับคอมเมนต์เข้ามาได้พี่น้องว่าเป็นยังไงลูกสาวล่ำเพราะว่าผมกับเก็บตกเพราะว่าผมบ่ได้ถ่ายนี่ครับพี่น้องตอนนี้อะพระเอกนุกเกิดแน่พระเอกเติ้งแน่แอดมินแม่มแน่พากันผู้ละ10คลิปพี่น้องโปรดติดตามแบ่งมาทางบอตัวเองเด้อ
แม่อิ่มแล้วเอาไป
อยากกินตีนไก่อ้ายขอได้อันนี้มันน้ำยาเดียวกันไหม
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
เดียวกันลูกเดียวกัน
ใส่เลยได้นี่
พูดไปหาลูก
เอาใส่ลง
บางคนว่าให้จะให้ลูกอ่ะบูชาถูกกะสิบูอยู่พี่น้อง ผมสิบูอยู่
เอาน้ำอ้ายลงอีกบ่อีพอแล้วมันไหลหรอ
นี่แหละนี่แหละต้นนี่นะโคตรโพ่งม่วงแกงนี่พวกเนี้ย
อ้ายลิขสิทธิ์เด้
พี่น้องขออนุญาตนะพี่น้องโคตรโพ่ดี
พี่กำลังเปลี่ยนเพลง
นี่ก็ลิขสิทธิ์เด่น
ไม่มัน
เออไม่เป็นไรหรอก
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ตอนนี้ยังตอนนี้ยังกินข้าวอยู่ ตอนนี้ยัง
ไอ้เกิดล่ะ
พี่น้องเอ้ย
คันต้องการสั้นบ่ต้อง เดี๋ยวแม่สิอัดคลิปเดี๋ยวเวลา
เอามากินแนะนำมันนี่
พี่น้องครับเมื่อกี้
แม่เอาต่อเลย
กำลังเวาพื้นกันพี่น้องช่วงนี้บ่เอากันเพราะมาทำบุญทำทานไม่ฆ่ากันนะ
ขอบคุณครับ
ไปสายมาสายกับฮักแพงฮักแพงพี่น้องปวดพวกม่วงปวดแดงเข้ากันมาเลข11
ป้าน้ำก็เย็นแท้
น้ำอยู่ท้ายรถดิแต่ว่าเย็นเย็นดิ น้ำไม่ได้แช่
เวอร์วัง
ถ้าทำบ่ต้องไปอาบน้ำ
แข็งดิ น้ำไม่ได้แช่แข็งแต่ว่าเย็น
น้ำมันลงใส่น้ำแข็งเลย
นี่เอาไปถ่าย
เวอร์วัง
น้ำมันเค็มอยู่เด้
ก็เขาทำนาเกลือมั้งทางเนี้ย
เวอร์วัง นี่พี่น้อง
มันมีเกลือมีอะไรไหม
เอามา
ที่
แซ่บ
ทางไหนนี่
แรกแม่ว่าสิแปรงอ่ะล่ะแม่เห็น
อะไรนะ
แซ่บ
แม่ล้างน้ำเลยแม่อุ้ยมันทำไมเค็มวะ
น้ำนัว
นี่พี่น้อง
ไม่แปรงฟัน
เราอ่ะ ไม่ต้องกินดี
มาแปรงน้ำไม่
ไม่ต้องอะไรมากมายแค่นี้ก็สบายแล้วพี่น้อง
เนี่ยบรรยากาศแบบนี้นะพ่อตุ้ยเนาะ
ระวังอย่างเดียวครับ ระวังได้ขี้นกแค่นั้นแหละ
เบิกรสชาตินี้
ถ้าเจ้าเฮ็ดนาเกลือขาย
โควิด ลิ้นชา
เอาขอบคุณคือแซ่บแท้
เออแซ่บมากิน
แซ่บอีหิวลูก
ลิ้นบ่ได้รสชาติ น้ำเค็มก็ดอกว่าบ่ได้รสชาติอะไรเลยพะนะ
เอาผักข้าวหนูเข้ามาเนี่ยเจ็บมือเนี่ยล่างวะ
นี่กระดาษมัน
บ่เห็นผักข้าวหนู
ผ้
ฮะ
าขนหนูบ่
แม่นผักข้าวหนูอยู่บ้านนี่แหละ
ของไผ
ของแม่ลูกลืมมาอาบน้ำ
นี่พี่น้อง
อย่าไปว่าดำมันสีนั่น
มันผ่าซีนี่
ก็บ่ทันได้เว้าหยัง
ไม่ที่ถามย้ำๆเนี่ย
บ่ผ่าซีนี่จ้าผ่าซีนี่
มันสีนั่น่
บ่แม นอันที่ฮู้ดีปกป้องกันหลายนี่ก็เว้า
เอาบ่แม่นเอาผ่าซีนี่อีหลีไอ้ ฮะ
อันผู้เพิ่นสะอาดจนขึ้นล่า
เอาอีกแล้ว
บ่
พี่น้องครับตอนลูกล่ำถวายเนาะ
มันเป็นผ่าไม่ดำเด้
ผมหันกล้องไปเห็นอันสองไอ้น้องพี่น้องเอ้ยว่ามันอินจันทร์ ก็มันลืมอยู่เยอะ
ว่าไม่ยังเกาะเออ
อินกับจันทร์คู่แฝด
อยู่อินจัน
แปลว่าอย่าง
บุลี่
มันคืออะไรพ่อ
ลูกก็บ่ใจแล้ว
ของหวานนี่ใส่เอานี่เตรียมของหวานให้อย่างเอากินเขา
ปวด
ยก เกิดมา ก็ให้กินให้อิ่มซะเถอะ
เชื่อไหมว่าพ่อเจอแม่เองครั้งแรกน่ะเท่าเอง
เขาอัน
แม่น่ะเท่าเองเลยนะ ปลอมนะ
เขาบ่มักคนพุงนำหน้าแต่เขามักผู้ดากใหญ่ดากโตน
<laughs>
เสียใจด้วยเด้อข่อยพุงออกหนาปะนี่
มันต้องไปเอาเสียงจาก TikTok
คันดากใหญ่ๆต้นๆน่ะเพิ่นมัก ยืนเฮ็ดแอ่นๆจังซี้ดากออกนี่โอ๊ยมักคัก
ปิดเสียงก็ปิดหมดเลยสิ
มันซ้อนดากวะเนาะ
มีแค่ตอนลำ
อืม
ลูกเต้าอยู่มาหาเว้าพ่อบ่เป็นตาเว้า
ผ้าอะไรมันก็มีนะลูก
แบ่งฉากเอา
อิหยัง
แพงแพง
แบ่งฉาก
ผ้าลายคือแม่ก็มี
อืม
อันนั้นอาจจะบ่แม่นของแม่
ก็มีแบบเป็น FC อ่ะของเมืองนอกหรือเปล่าที่เขามาแล้วเขาให้แจก
อืม
แล้วพออันนี้ได้เนี่ยเขาให้โตเด้อว่าติ แล้วเขาก็แม่บ่เอาลายดำแต่ แม่เอาลายนี่เพิ่นเลยเอาตัวลายดำนั่นไปผู้นั้น
อืม
นั่งอันนั้นกันพอได้แล้วก็ถ่ายรูปลงโปรไฟล์
เอ อบาดนี้
แล้วมาให้แม่ทำสีผมนะลูก
กูบ่น่าถ่ายคลิป กูบ่น่าถ่ายคลิปเลย
ต้องทำสีนี้นะว่าซั่นว่าก็พ่อแต่แม่หูได้แม่ไปไล่เบิ่งนั่งนั่นเฮ็ดมาก่อนเบิดแม่น้ำห้อยเขา
กูบ่น่า
โอ
น้ำก้นเขาเบิด
้ เรียบร้อยพ่อตุ้ยเรียบร้อยเลย
เอ็ดบุญอยู่ในวัดแม่จะเว้าจะเว้า
นี่ล่ะมันศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์
อันพูดอย่าคู่กันอย่าคู่อย่าคู่เนี่ย
นางนั่นก็ปลื้มใจก็ไปถ่ายรูปพุ่นแล้วก็
นั่นบ่เลี้ยวดอกพ่อตุ้ยบ่เลี้ยว
มันผ่านแล้วมันปีใหม่แล้ว
อันรูปโปสเตอร์นั่นลงรูปเดียวก็บ่ว่าดอกพุ่น 3-4 รูปเฮ็ดมาในอันเดียวกันแล้วย้านแต่คนบ่ฮู้
พูดอ่ะ
มันปีใหม่แล้วแม่ผ่านไปแล้วพอลูกเต้ากำลังเรียนรู้ลูกเต้ายังน้อยกำลังใหญ่
นี่ล่ะปีใหม่แล้วรู้ต้องรู้ทุกอย่าง
อืม
ไม่ต้องบอกค่ะรู้อยู่แล้ว
น่าปวดเข้ากันดีเอออย่ามาพอตุ้ยเด้ออย่า
แล้ว ทุกวันนี้พวกลูกๆต้องมาถามว่าเอ๊ะหนูก็คิดว่าอยู่ดิ เอ๊ะผู้ที่อันนี้เคียกให้คือเป็นหน้าจังนึงคือเป็นแม่แต่ว่าอันผู้มานำคือบ่แม่นผู้น่ะคือบ่แม่นแม่จังซี้นะ
ส่วน ไอ้ฮักแพงมันไม่ได้อยู่ไหมตอนนั้นไอ้ฮักแพงยังไม่มาไหม
ดิฉันพูดถึงลูกๆแดนเซอร์
<laughs>
บ่ได้เว้าถึงฮักแพง
โอ้ย เมื่อยเลย
เมื่อยน้ำวีมาตุย
บ่แล้วเด้อเจ้า
คันเฮาเว้าจั่งซี้ปั๊บคันโหลดลงปั๊บนางสิมากดไลก์เป็นคนแรกเลย
นั่นพอยิ้มมาแล้วนี่นั่นมาตุย ฮึโอ้ย
นี่น่ะเขาบ่อยู่แล้วเขาบ่ได้อยู่จากนี้แล้ว
เป็นหยังสิบ่อยู่ ให้เอ่ยชื่อเฟซบ่
แสดงตัวมาเด้อล่ะเด้อ
เออ
เพียงนักก็ไม่ยัยเอาขยี้เข้าไปขยี้ข้าวเข้าไปเขา
แสดงตัวเด้อมาเด้อ ข่อยสิมาถ่ายคลิปเว้าคุยกับลูกกับเต้าได้นี่ข่อยบ่ได้ให้เจ้ามาเว้า
อยู่ทางพู้นชื่อนั้นมาทางพี้ชื่อนี้แหมเออ
อืม
อืม
มันเบิดแล้วข่อยบ่ได้สนใจดอกกับมื้อนี้ข่อยมีแต่เจ้าผู้เดียว
งาน
ข่อยเสียดาย
ยิ้มให้ยัง
ยิ้มเหมือนกันยิ้มเหมือนกัน
ข่อยข่อยก็เสียดาย
ยิ้มให้ยัง
นี่ไอ้เก่งจอมขยี้ไอ้นี่เหมือนจะนิ่งแต่มันก็ขยี้เหมือนกันนะเนี่ย
ตำบักหุ่งเนี่ย
ยิ้มค่ะยิ้มแอบยิ้ม
คือตอนนี้มีแต่แม่นั่นแหละจริงๆไม่ได้มีใครคนเดียวเลย
ไม่
ฮะ
ไม่ได้มีใครคนเดียวเลย
ไม่พูดถึง
ไม่มีใครคนเดียว
มีหลายคนเออ
บ่แม่น
ไม่ เมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้อยู่ในวังใช่ไหม ในวังข้างในใช่ไหมมันมีผู้หญิงเดินผ่านสองคน
อืม
เก่ง
หมวกปั๊บทันที มีหลักฐานโทรศัพท์
เออ
เพราะว่าหนูยืนอยู่ข้างหลัง
เก่ง มันไม่ใช่นิสัยนะลูกมัน
ว้าย
อย่า คนเป็นคน
อันที่พูดนี่ไม่ได้หึงหวงนะคนอื่นอย่าเข้าใจผิดว่าหึงหวงนะ
อ่า
คือแบบว่ารู้แล้วแหมแม่นเล่าสิบอกไม่มีไอ้คำว่าไม่มีเนี่ยพอตุ้ยว่าไม่มีนี่ล่ะแม่นโลด
หวงเหรอเนาะต้องหวงสิเบาดูให้ยัง
เอ้า ตัวสิคุยแอมบ่ว่าแม่สิเว้าให้ฟังแบบว่าพ่อแบบว่าเหมือนกับร้อนตัวออกมาแหมแบบว่าเฮ้ยตุ้ยตัวคุยกับไผเฮ้ยบ่มีดอกบ่มีดอกจั่งซี้
บ่แม่น ที่เฮาเว้านี่เฮาเว้าจากให้ตัวหึงหวงซื่อๆดอก
มาแม่คันมานี่ก็คือแบบให้เลยแบบ มันหมดเวลาแล้วน่ะนะ
ชี้เขาไปพร้อมหนึ่งด้วย
เออ
ข่อยมีสอบหนึ่งใหญ่อยู่ท้ายรถเอาไปน้ำเลย
มันหมดเวลาที่จะมาหึงหวง
สูกูเบิ่งสู้กูสิฮักกูแห้งเนาะกูเบิ่งแต่ละคนนี่แบบคือสิฮักกูแห้งเนาะคือแบบพร้อมแบบพร้อมขยี้อะนะ
ที่
คลิปนี้กูเกิดมาให้มาขาดเลยตรงนี้
ถ้ากินข้าวก็ว่าแสบปันนี่เต็ม
ครอบครัวแตกร้าวมันคืองานของฉันนะหมอ
กินข้าวว่าแสบมาได้
อย่างก็
วันละการ
มันเกินที่บ้าน
เออ
แต่ว่า
มันเกินที่ว่าสิมา
ค่อยเฉยครับเพราะว่ามันบ่แม่นเรื่องจริงแหม
ที่สิมาแตกร้าวนะ
อืม
มันเป็นเรื่องจริง
เขาบอกเล่นเด้อยายจะอย่าเครียดเด้อ
อู้
เขาบอกหยอกมันๆสุดๆเด้อ
ถ้าพี่เป็นคนเครียดพี่สิบ่เว้าเรื่องของตุ้ยให้พวกโตฟัง คันเอื้อยเป็นคนเครียดนะ
เราเริ่มแล้วยายเราเริ่มแห่ๆแล้ว
อีหลี
เอาครับพี่น้องคลิปนี้
อันนี้ว่าเล่นที่ศูนย์ยี่เลยนี่
ไม่มันเป็นเรื่องจริงเออ
เต้
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนั้นนะคลิปนั้นฝากไว้ส่ำนี้นะ
มันเกินศูนย์แล้ว
ไปซ้ำนั่นแล้ว
แต่
ฝากไว้แด่
อย่าเป่าปากว่าท่านได้โพสต์ว่าท่านได้แล้วอยู่
ปกติก็หาคลิปฝุ่นมือนึง
แก แต่เขาเปิดประตูลงรถพร้อมกันแม่ยังบ่ไปเฮ็ดอิหยังเอา แม่เปิดห้องให้พู้น
โอ้โห
อืม
อย่าเอาเรื่องจริงมาเว้าแหม
มันเกินแล้วมันเกินแล้วนะแบบว่า
ลูกเขายังน้อย
มันคือลงได้อยู่เสียงมันคือมีอยู่
ลูกเขาอายุ 17 ปี
เดี๋ยวมันยังเดี๋ยวมันจะขึ้น
ก็มัน
ถ้ามัน
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เว้าเรื่องอื่นซะบ๊ายบาย
ติดมันจะขึ้นแดงไม่แดงอะนะ
ยังบ่ทันได้เจ้ายังบ่ต่อ
สวัสดี